สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องหลานทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ สวัสดีเด้อค่ะนะคะมาตามนี่ตื่นเต่ามานะคะน้องหลาไล่สดอยู่นะคะผู้ใดได้เบิ่งได้เนาะนะคะพี่พลอยนิสาได้เบิ่งเนาะ เห็นน้องหลานั่งไล่สดอยู่นะคะอ้าว <laughs> ก็เลย เอฟ ซี เข้ากันไปเต็มเลยพลอยนิสาเข้าไปที่หลังนะคะเข้าไปที่ เข้าไปที่หลังงูนะคะ ก็ว่าจะคุยเรื่องอย่างอย่างอยู่หลายๆอย่างเนาะนะคะ อ่า ดีใจกันแล้วเนาะหายคิดฮอดกันแล้วเนาะ เอฟ ซี หายคิดฮอดน้องลากันแล้วเนาะนะคะ หายคิดฮอดน้องลากันแล้ว เอ้ยนะคะ เห็นแบบเขากันไป เขากันไปเบิ่งกันหลายเลยนะคะ หายก็หายคิดฮอดกันไปเนาะนะคะก็จะได้ต่อไปนี่นะคะก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเนาะนะคะ เตรียมนะคะยังก็ยังบ่ได้ อย่างจะเริ่มต้นนะคะ ที่ว่าเออเรื่องงเรื่องงานนี่ยังเดินหน้ากันไปเนาะนะคะ เอฟ ซี กับเขาไปคุยหลายค่ะนะคะก็หายคิดฮอดกันหลายๆคนเนาะนะคะคนขึ้นทุกคนก็คิดฮอดน้องหลากันเนาะไปจังไดเป็นจังไดประมาณนี้เนาะนะคะ อ่านะคะ ทุกคนก็ทุกคนก็นะคะ ช่อง YouTube ทุกๆช่องนะคะ หลายๆคนเด้อก็ลดบทบาทลงกัน <laughs> บ่ต้องไปตอบไปโต้ใครแล้วก็บ่ต้องไปฟังใครนะคะนะคะ เอฟ ซี บ่ต้องไปตอบไปโต้ไผบ่ต้องไปฟังไผนะคะ <laughs> เดินหน้าเรื่องงานอย่างเดียวเด้อค่ะ เอฟ ซี เอาความถูกต้องเนาะนะคะ เอาความถูกต้องชัดเจนนะคะ เดินหน้าเรื่องงานของเราอย่างเดียวเนาะนะคะ จะมีแบรนด์อีหยังอีหยังของน้องลาก็ตามแต่เนาะนะคะก็เดินหน้ากันไปเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ เรื่องเพลงมาเจ้าน้องลาก็ฮ้องเพลงอยู่จากใจหล่าน้อยเนาะนะคะ มันก็ยังไม่ได้ออกเนาะ อ่ามันก็มีปัญหากันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องลาก็จะออกเร็วๆเนี่ยถ่าย เอ็ม วี นะคะถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ออกเนาะนะคะ เพราะว่าน้องลาเพิ่นก็ห่วงนะคะบ่าวเจ้านี่ก็ เอ่อฮ้องเพลงนะคะฮ้องเพลงจากใจหล่าน้อยให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ เอฟ ซี หายคิดฮอดกันแล้วค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็เข้ากันมาหลายหลายนะคะ เอฟ ซี น้องลาก็เข้ากันมาหลายนะคะ เข้ากันมาเยอะเลยล่ะวางกันเถอะเนาะนะคะ ถึงที่มีหน่อยแต่ว่าทุกคนบอกแล้วนะคะ พี่พลอยบอกแล้วนะคะ เอฟ ซี บ่หนีไปไหน เอฟ ซี บ่ทิ้งน้องหลานะคะ แต่ว่าเขาก็บ่อยากเว้าซื่อๆนะคะ ต่อไปอีหยังก็ตามแต่นะคะ เรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะพลอยที่บอบอแบบว่าถึงตอบโต้ก็ตอบโต้เบาๆนะคะ ในเมื่อเขาเว้าอีหยังมาหลายๆเจ็บหลายๆพลอยก็สิตอบโต้กลับไปแบบเจ็บๆคือกันนะคะ แต่ว่าสำหรับให้พี่พลอยไปว่าก่อนนี่โอ้เสียใจด้วยเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยบ่ว่าไผก่อนนะคะเราก็บ่ได้แตะนะคะ อย่าคิดว่าสิแตะนะคะบ่แตะค่ะ เสีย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 มารยาทเปล่าๆที่ว่าจะไปแตะคนอื่นนะคะ เว้นแต่ว่าคิดขึ้นมาเองเท่านั้นนะคะเพราะก็เว้าไปตามเนื้อผ้าตามงานนะคะแล้วมันก็เป็นจริงค่ะนะคะ มันก็เป็นจริงแค่นั้นนะคะไม่ได้แตะค่ะนะคะ เอฟ ซี เบิ่งอยู่โอ้ย เอฟ ซี บอกว่าอีเฮ็ดหยังกันเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังกันประมาณนี้ก็แค่เบิ่งก็แค่เบิ่งค่ะนะคะแค่แค่เบิ่งแค่คิดกันนะคะทุกคนก็บ่เว้าค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะพวกเรานะคะก็ลดบทบาทกันลงนะคะช่อง YouTube นะคะกับบ่มีอีหยังนะช่อง YouTube ก็บ่มีหยังมีช่องป่าร้อง <laughs> ป่าร้องเพิ่นก็ปกป้องลูกสาวเพิ่นเนาะนะคะเพิ่นฮักลูกสาวเพิ่นนะคะเอ่อทางแอร์ธวัชชัยก็บอกว่าอยากให้ป่าร้องนะคะลดบทบาทลงแดอย่างบ่ต้องไปตอบไปโต้บ่ต้องไปว่าอิหยังนะคะเราอยู่กับลูกสาวเราเท่านั้นก็พอเนาะป่าเนาะ แล้วก็อยู่กับลูกสาวเราเนี่ยลูกสาวเราเออมาจังสันจังสี่แล้วนะคะเออน้องเอาเอาลูกสาวลูกสาวนะคะน้องลาเพิ่นก็ขึ้นไล่เนาะ เพิ่นก็ขึ้นไล่เพิ่นก็ชี้แจงหมดทุกอย่างนั่นแหละเราก็เข้าใจนะคะอ่าครอบครัวก็มีความสุขดีค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าแม่คำตูนก็อยู่นั่นพ่อใหญ่ก็อยู่นั่นนะคะแล้วก็ทั้งอ่า <coughs> ญาติน้องลานะคะทั้งอ่าทั้งอ่าทั้ง เอิ้นอย่างนะทั้งยาบ่นะคะ ทั้งยาแม่นบ่หรือว่าจังไดนี่แหละนะคะก็อยู่นั่นนะคะนะคะก็อยู่นั่นนะคะเห็นกับเขากินกันมาเช้านี้นะคะรู้สึกว่ากำลังทำเพจกับเขากินเนาะนะคะเดี๋ยวก็พอเห็นกับเขาแล้วนะคะก็อยากให้น้องลาไปเอ่อเดี๋ยวน้องลาก็คงจะไปทำบุญเนาะไปทำบุญนะคะไปวัดป่าอย่างประมาณนี้เนาะนะคะเออนะคะสิ่งดีๆเนาะนะคะตอนนี้ก็สิ่งดีๆแล้วนะคะ อ่าน้องลาก็บ่ค่อยสบายเท่าใดค่ะไอแค่ไอคอกไอกระแดกกระแดกคืออย่างก็ เอฟ ซี เนี่ยแหละพอนิตาก็ไอนะคะมื้อนี้กระแดดฮ้อนฮ้อนฝนก็สิมาซะอีกบ่มื้อนี้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เอฟ ซี น้องลาดีใจกันเบิดแล้วโอ้ยตะกี้บ่เห็นลุงขี้เมายังบ่ตื่นเหรอวะนี่ตะกี้นี่นะคะเข้าไปบ่เห็นลุงขี้เมาหรือว่ายังบ่ตื่นบ่เนี่ยตอบมาที่หลังหมู่น่ะลุงขี้เมาน่ะ นะคะ พ่อฮักของน้องหลาเนี่ยเออแต่หัวลูกสาวเพิ่นขึ้นมาไล่ตัวแต่ก็สิดีใจเนาะไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อค่ะนะคะลุงขี้เมานะคะอ่ายังบ่เข้ามานะคะทุกคนเขาก็เข้ามากันเยอะแล้วบางคนก็ยังบ่เข้ากันนะคะบางคนก็บ่ฮู้เนาะว่าน้องหลาไล่สดบ่อย่างประมาณนี้อ่าบ่เป็นหยังค่ะนะคะน้องหลาก็ไล่สดอยู่นะคะ ค่ะนะคะก็อ่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปให้พี่พรนิตานำเด้อค่ะนะคะก็สิเว้าเรื่องน้องนี่แหละแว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 ะอยู่มาปีกว่าแล้วนะคะ <laughs> อ่าก็เว้าอยู่ก็มีเรื่องข่าวอย่างก็เล่าสู่กันฟังนะคะต่อไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆเนี่ยแหละนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดนะคะอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะนะคะค่อยนับกันไปเนาะนะคะเราบ่ได้เราบ่ได้แบบว่าโผงผางเลยอย่างนี้นะคะเอที่น้องลาก็อยู่คือเก่าค่ะนะคะอ่าบ่ไปไสค่ะนะคะแล้วก็ถ้าเป็น เอฟ ซี น้องลาจริงนะคะหลายคนเลยปล่อยซึ้งน้ำใจเลยนะคะบ่บ่เว้าบ่เอ่ยชื่อนะคะบ่เอ่ยอย่างทั้งนั้นนะคะเบิ่งกันเอาค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะพ่อนิสาก็เบิ่งนะคะเบิ่งเอานะคะก็เบิ่งกันเอานะคะแต่ว่าถ้าเกิดผู้ไทยตอบโต้มาแบบรุนแรงนะคะตอบโต้มาแบบรุนแรงมาจังสันจังตีนะคะพลอยก็ตอบโต้กลับไปรุนแรงคือกันค่ะนะคะพลอยก็รุนแรงคือกันนะคะแต่ว่าจะให้ไปพลอยพลอยไปว่าก่อนบ่เอาค่ะนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนาะนะคะอ่ะที่เริ่มงานจังใดนะคะเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปค่อยว่ากันเนาะนะคะเดี๋ยวน้องลาจะออกมาชี้แจงอยู่ มื้อนี้ก็หลายมื้อเนาะนะคะน้องหลาก็ออกมาทักทาย เอฟ ซี หน้าตาสดใสได้พักผ่อนหลายเนาะนะคะน้องหลาได้พักผ่อนอีหยังหลายๆนะคะหน้าตาสดใสแม่คำตูนก็สดใสนะคะพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ก็ไปพาฟื้นนะคะนี่แหละเป็นเป็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ว่าพ่อแม่เขาเขาบ่ได้ อีหยังกันอยู่แล้วเขาคุยกันตลอดนั่นแหละนะคะพ่อแม่ครอบครัวนะคะบ่เป็นหยังนะคะ อ่านะคะก็บ่ว่ากันค่อยๆเป็นค่อยไปเด้อนะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้ทิ้งน้องลาหรอกนะคะน้องลาก็อ่านะคะอ่านะคะน้องลาก็แบบว่าจังไดล่ะนะคะ ตอนนี้นะคะน้องลาก็มีน้องนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะนะคะน่าฮักน่าฮักนะคะ ต่อไปนะคะชีวิตกันนะคะ เป็นครอบครัวน้อยๆนะคะที่น่าฮักนะคะพ่อพ่อพ่อแม่แม่ก็จะได้มาชื่นใจนะคะชื่นใจ โอ้เอาจังสันจังสี่นะคะ เบิ้งกันไปเด้อตัวกันเลี้ยงน้องนะคะ <laughs> เอฟ ซี นะคะตัวกันเลี้ยงน้องค่อยกันดูแลหลานนะคะ ดูแลหลานนะคะ ดูแลหลานเนาะนะคะ ถ้าผู้ใดก็จะใดก็อย่าลืมปั่นเพลงน้องหลานน้ำเด้อนะคะ ปั่นเพลงน้องหลาตั้งแต่เพลงเก่าถึงเพลงใหม่นั่นแหละจากใจหนาน้อยเดี๋ยวก็จะออกนะคะ จากใจหลาน้อยเนาะเดี๋ยวก็จะออกมาเร็วๆนี่แหละนะคะ อ่านะคะก็เดี๋ยวค่อยๆเว้าค่อยๆจากันค่ะนะคะน้องหลามื้อนี้ก็ขึ้นไล่มือแรกเนาะ เอฟ ซี ก็พากันดีใจว่าซ่านนะคะ ดีใจว่าน้องลามาแล้วน้องลามาแล้วเนาะน้องลาก็พักผ่อนอยู่โดนหลายมืออยู่นะคะ หลายมืออยู่ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงนะคะแล้วตอนนี้นะคะก็รู้ข่าวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็บ่เป็นห่วงค่ะนะคะ เอฟ ซี ว่าน้องลาอยู่สบายดีนะคะเขาก็บ่ได้เป็นห่วงเท่าใดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเอ่อ เอฟ ซี สบายใจแล้วนะคะแม่พลอยก็สบายใจค่ะนะคะ สบายใจก็ เอฟ ซี น้ำสบายใจก็ตัวเองน้ำนะคะบอกก็เลยบ่ต้องห่วงอ่าแล้วที่นี่ก็ต่อไปก็เดินอ่าเดินดำเนินการต่อไปเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ดำเนินการกันต่อไปเด้อค่ะ